ซื้อหัวมันแต่ตอนนั้นไม่ต้องซื้อเลย
เฮ้ย ผีหลอก
ที่เรากันพ่อทุสิสิรอปาน
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้รอแล้ววันนี้
รอแล้ว
อู้อุ้ยเอาอะไรอ่ะ
ว้าย
รอมาหลายปีแล้ว
ไปมา มันตื่นอีหลีด้วยดิ
รอแล้วรออีก สวัสดีค่ะ โป้แทงมือนี้
วันนี้นางเอกเราเซ็กซี่เหลือเกินอู้ยตูดปูดตีดปีดอยู่
เอาเซ็กซี่สุดเต้นเต้นอ่ะ
เป็นบ่เป็นแล้ว
วันนี้เขาพามาลงขี้ตมรู้จักบ่อีหละ
อ้าเธอในเอลดีที่สุดเต้นไม่เป็นเลยเออ
สิวะ
ใช่งาขานิดนึง
โอ้โหโอ้โห
งาขานิดนึง
บ่มีเสียง
เต้นบ่ได้มือกล่องสิของขึ้น
ขึ้นอยู่แล้ว
ขึ้นจังสิบ่
บ่แล้วขึ้นเฮียนขึ้นศาล
เอา
วันนี้เรามา
เอา พี่
ทุ่งนานะคะ มาดู
อืม
ปูดูปลา
ถามเธอน่ะเธอกล้าขามไปหันปะ
บ่เร็ว
พยายามปะ
ยาก
ไปแม่ยักษ์อุ้มผู้สาวขวมไปพุ่นขวมสะพานพุ่น
เอาเลย ย่านนี่หยัง
อันอยากสิอุ้มมินบ่
อืม
ไป
มันมีสะพานบรรยากาศดีมากนะครับ
อันนี้สิอุ้ม อันนี้สิอุ้มมาแล้ว
อันอยากสิอุ้มมินแล้วเด้อไป
เอาอุ้ม
อุ้มกับอุ้ม
แม่มึงอุ้มจอนฟ้อนไปบาดนี่
เอาไปอิ่มเลย
โอ้ถือใจเนาะ
พิษพิษคิ้วพิษคิ้วไอ้ยักษ์ต้องอุ้มมินปะ
เอาอุ้มเขาไหม
อุ้มแม่
ทีหลัง
ไว้ขึ้นไปอุ้มเขาว้า
อุ้มไม่ไหววะ
ไปถามเขากันนะมีแฟนไปถาม ถามดู
ไม่ใช่มา แฟนไม่มีค่ะ
ผัวเด้
ไม่
เดี๋ยวเธอมีอยู่สิ
นับโอ้นับอยู่ โอ้ยบ่ต้องนับหรอก <laughs> มันหลายปานนั้นบ่ต้องนับ
ผัวก็ยังไม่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 
ไม่มีสักเท่าไหร่
ไม่จำไม่ได้ค่ะ
ยังจำไม่ได้ ว่าเคยมีไหม
ผัวไม่มีค่ะ
นี่เด้อมื้อนี้สิได้รับบทลงไปเล่นขี้ตม ลง
โสดอิงติ่งคือเก่า
ลงน้ำนี่
ล่องน้ำนี่ว่ะ
แม่นสิถือผู้บ่าวไปข่มขืนในน้ำ
อู้ปิงสิว่าเขาหูหนูสิ
มันบ่เข้าดอกหู แต่มันสิเข้าอันอื่น
หอหีบสระอี อ่านว่าหู
เออ นั่นละเข้ากรุงเทพ
เอาขามไหมเนี่ยขามไปได้ปะ
เดี๋ยว จะทำอะไร
ถามไปไหนมันมาเที่ยวก่อนมันก็ซักอยุกสะพานนี่แหม
ไม่กล้าเดินอะ
บ้าหมูขึ้น
เรียกหลุดไปไหน
ให้ถามแน่น้องมิ้น
หา
คันสิมีแฟนสิเลือกสเปคแบบใด
ชอบผู้ชายมีอายุค่ะ
มีอายุ เออ และสอง
สอง
เช็กจัดดิ <laughs> คือไอ้ยักษ์นี่บ่
ฮะ อะไรนะ
บักยักษ์มันมักเช็กจัดเดะ
พี่ยังนี่อายุเท่าไหร่เนาะ
ไปหาพ่อสิบอกให้มาเล่นสาว
คันผู้บ่าวก็สิมักรุ่นนี้ไปเลย
โอ้โฮโอ้โฮ
อ๋อยมีเท่านี้หว่า
เท่านี้ล่ะพอได้เหี่ยวนำเขา
อุ้ยสิไล่เนี่ยเกิดมาอาภัพเนาะ
เอามาหยังหลายแท้
อาภัพแห้งเนาะ
เอามาหลายก็ขายบ่ได้
ขายบ่ออก
แม่น
เราบ่ได้เอาพับแต่อย่างเดียวเด้อ
เอา
หน้าเราก็พับนำเดะ
ไป
หน้าแบบนี้สิเอา
ศูนย์พัน
สมมุติว่ามีผู้เดียวในโลกสิเอาบ่นี่
ก็สิคิดอยู่คิดโดนเติบอยู่มันคือขี่ข้างขากสิกินแมงเมาแท้เนาะบัดนี้เนาะ
บ่แม่นตัว
อิหยังนี่
ตัวเหี้ย
ตัวเหี้ย
มึงตัวข้างหลังแฮ่งคือ สาธุ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมึงตัวข้างหลังหัวโล้นๆแฮ่งคือเด้อบัดนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
น้องมิ้นนี่ยังบ่ยังบ่มีแฟนนะครับ ยังโสด ผู้บ่าว FC ผู้ใดสนใจอยากได้เบอร์โทร อยากได้ LINE อยากได้เฟซก็หาเอาโลด กูก็บ่รู้คือกัน
อ้อย่างไปพู้น
ไปหยัง
เอาถีบเจ้าลงหั้น
คือบักยักษ์โอ้ปลาหลดลอยเต็มน้ำเลยอิหยังนั่น
เอาเบ็ดก็ยังบอกเอาเบ็ดมาหยังว่า
ปลาดปลาหลดมาหลายแท้โอ้
ปลารถบั้น
ใบไผ่โคตรแม่มงเอ้ยกูตาลาย
ปลารถบั้นเจ้าติ
โอ้เพิ่นดูดขึ้นจากนี่ตัวนี้เนี่ยดูดน้ำอยู่นี่ตัวนี้
เอาเอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ。